คุณเคยมีแรงบันดาลใจอยากจะทำอะไรในชีวิตหรือเปล่าครับ คุณผู้ชมครับแรงบันดาลใจเนี่ยนะครับนอกจากจะทำให้เรามีเป้าหมายในชีวิตแล้วมันยังก่อให้เกิดพลังที่เราจะผ่านไปถึงเป้าหมายให้ได้อีกด้วยครับ เหมือนแรงบันดาลใจของหมอน้อย กับตัวอย่างของการทำดีการช่วยเหลือจากผดุงครรภ์มันเป็นแบบอย่างที่เธอเห็นและสร้างพลังให้เธอมีวันนี้ได้ วันที่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลืออย่างที่เธอตั้งใจครับ
พอดีตอนเป็นเด็กเนาะแบบว่าเป็นคนที่ตัวโตนะคะถ้าเปรียบเทียบกับเด็กรุ่นเดียวกันนะจะเป็นคนตัวโตพอตัวโตเนี่ยก็จะจะถูกเลือกจากเพื่อนๆเนี่ย ให้เป็นหัวหน้ามาตลอดเนาะแล้วก็เป็นคนที่อยากชอบเป็นหัวหน้าไม่เพราะว่าพ่อสอนนะพ่อบอกว่าเเกิดเป็นคนเนี่ย ต้องเป็นที่พึ่งคนอื่นแล้วก็ต้องนำเขาไม่ใช่ให้เขานำเรา
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะ โอ้ น้อยลงลูก น้องไม่สบายไม่สบายไม่สบายไปแล้ว
ไปเลยจ้ะแม่ไป เร็วๆเลยจ้ะแม่ไป
อ้าว น้อยสวัสดีจ้ะลูก
ชนะ
ใครเป็นอะไรล่ะจ้ะลูก
น้องชายมีไข้แม่พาเขาไปหาหมอแล้วจ้ะ
อ๋อช่วงนี้บาดทะยักระบาดด้วยสิ และน้อยไม่เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นไรจ้ะน้อยแข็งแรง
ดีจ้ะ
แล้วนี่น้าจะเข้าหมู่บ้านเหรอจ๊ะ
ใช่น้านัดยายติกเอาไว้ว่าจะเอายาไปให้แกเพิ่มน่ะ แกจะได้หายขาดนะลูก
น้านี่เก่งจังเลยนะจ๊ะ รักษาคนได้ตั้งเยอะ หนูอยากเก่งแบบคุณน้าจัง
จะอยากเก่งไปทำไมล่ะ
ก็จะได้ช่วยเหลือคนอื่นเหมือนที่คุณน้าช่วยไงจ๊ะ
ได้สิถ้าหนูอยากเก่งแบบเนี้ยหนูก็ต้องตั้งใจเรียนเรียนหนังสือให้เก่งๆอ่านหนังสือเยอะๆแล้วหนูก็ไปสอบเข้าพยาบาลหรือผดุงครรภ์ พอหนูเรียนจบแล้วเนี่ยหนูก็เข้ารับราชการ ทำงานให้กับในหลวงท่าน เพื่อทดแทนบุญคุณของแผ่นดินเหมือนกันนะไงล่ะจ๊ะ
จ้ะนะหนูจะทำให้ได้จ้ะ
ดีมากเดี๋ยวนะไปก่อนนะ
จ้ะสวัสดีจ้ะนะ
จ้า
จุดเริ่มต้นก็มาจากที่ประทับใจ น้าผดุงครรภ์นะคะที่เขา อยู่เป็นเป็นน้องแม่แล้วก็ มีพี่สาวอีกคนนึงลูกลูกป้าคือคือเราจนนะคะเราจนพอไปถ้าจะไปเรียนหนังสือที่มันเกินมมหกสมัยก่อนเนี่ยมสามเนี่ยมันต้องไปเรียนที่อื่นที่กรุงเทพมันก็เป็นความยากกับเรานั้นเขาก็เลยตอนนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีทุนให้ก็เลยได้ไปเรียนที่ลำปาง
เอาละมีอะไรก็มาได้นะมันการเรียนเก่งต้องช่วยกันนะเออแยกย้ายไปก่อน อ้าว นี่กินข้าวยังอ่ะ อ่ะ
คุณลุงก็มีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะพ่อ
อ๋อไม่มีอะไรลูกเขามาปรึกษาพ่อเรื่องพันธุ์ข้าวเรื่องปุ๋ยเรื่องความชื้นอะไรพวกนี้แหละ
หืมพ่อของน้อยเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะจ๊ะ
อื มพ่อไม่ทำนาไม่เก่งเหมือนชาวนาเขาลูก พ่อก็ไม่เรียนสูงด้วยพ่ออยู่ตรงนี้ก็เลยได้เห็นปัญหามาเยอะ ก็เลยเป็นข้อมูลรอบด้านที่สามารถแนะนำและปรึกษาเขาได้ ก็เท่านั้นเองลูก
น้อยอยากเก่งแบบพ่อบ้างจังจ้ะ
เออ แล้วน้อยอยากเรียนอะไรลูก
ถ้าหนูอยากเก่งแบบเนี้ยหนูก็ต้องตั้งใจเรียนเรียนหนังสือให้เก่งๆอ่านหนังสือเยอะๆแล้วหนูก็ไปสอบเข้าพยาบาลหลวงผดุงครรภ์ พอหนูเรียนจบแล้วเนี่ยหนูก็เข้ารับราชการ ทำงานให้กับในหลวงท่าน เพื่อทดแทนบุญคุณของแผ่นดินเหมือนกันนะไงล่ะจ๊ะ
พยาบาลจ้ะ จะได้ช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกับคุณน้าพยาบาลที่สุขศาลาจ้ะ
อืมดีมากลูก เราได้ช่วยคนที่ด้อยโอกาสกว่าเนี่ยนะแล้วก็นำความเจริญมาพัฒนาบ้านเกิดของเราเนี่ย ก็ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ดีนะลูกนะ
จ้ะ
แล้วก็เราพยายามใช้เอ่อโอกาสที่เรามีอ่ะให้มากที่สุดนะลูกนะ
หนูจะจำที่พ่อสอนนะจ๊ะ หนูจะเป็นพยาบาลให้ได้ จะได้กลับมาดูแลพ่อกับแม่ไงจ๊ะ
อืมดีมากเลยแล้วแม่ไปไหนลูก
ทำกับข้าวอยู่จ้ะ
ช่วยให้อาหารไก่พ่อหน่อยนะ
ให้แล้วจ้ะ
อ้าวแล้วตัวนู้นล่ะลูก
ให้แล้วเหมือนกันจ้ะ
ก็มันก็เป็นจุดจุดจุดเริ่มต้นเลยในลักษณะที่ว่าอย่างพ่อพ่อสอนเนาะบอกว่าการศึกษาเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ นะคะที่ที่ที่จะทำให้เราสามารถที่จะเป็นที่พึ่งตัวเองแล้วก็เป็นที่พึ่งคนอื่นได้ถ้าเราไม่เรียนหนังสือเราก็จะเหมือนกับคนอื่นอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเรามองเห็นว่าอาชีพที่สามารถที่จะพึ่งตัวเองได้กับสามารถที่จะช่วยคนอื่นได้เนี่ยเรามองเห็นใกล้ตัวที่สุดก็คือการที่เราเห็นพี่ๆนะนะผดุงครรภ์เนี่ยอยู่เวรตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแล้วเงินเดือนก็น้อยนิดเดียวซึ่งเรามองเห็นว่ามันมันทำไมทุกข์ยากขนาดนั้นอย่างเงี้ยว่ามันจะโอกาสที่จะมีคนที่เขาเรียกว่าเสียสละมาอยู่กับเรามีไหมแล้วการเดินทางมันก็ยาก เดินทางจาก บ้านเราเนี่ยไปที่ไปที่สถานีอนามัยนี้มันก็ยากนะก็เลยบอกว่าถ้าเราอยากจะจะเป็นคนดีเนี่ยเราต้องทำมีวิธีการเราต้องมีความฝันพ่อก็สอนบอกว่าเราต้องมีความฝันถ้าเรามีความฝันอย่างเดียวเนี่ยเราไม่ไม่ตั้งใจไม่ไม่ทำมันมันจะไม่มันจะไม่เป็นความจริงได้
หนูรักในหลวงค่ะ
ยอมเสียสละ เพื่อสังคมไทย ยอมเสียสละเพื่อพื้นน้ำและแผ่นฟ้า ยอมเสียสละ เพื่อชาวประชา ยอมเสียสละ
ในวันนี้สิ่งที่หมอได้รับเป็นสิ่งที่หมอวางไว้แล้วตั้งแต่ต้น หากคุณเองเป็นคนหนึ่งที่มีแรงบันดาลใจ จงอย่าละทิ้งมันไปเด็ดขาด หมอน้อยได้ทำหน้าที่ที่เธอตั้งใจได้แล้ว แล้วคุณได้ทำในสิ่งที่คุณตั้งใจแล้วหรือยัง
บัลลังก์ บัลลังก์คนดี
หากแรงบันดาลใจทำให้เรามีเป้าหมาย หมอน้อยก็ทำให้เราได้เห็นว่า หากเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ผ่านไปได้ด้วยดี ตัวอย่างของคนดีผู้มุ่งมั่น เส้นทางนางฟ้าที่น่ายกย่องครับ
รู้สึกมีความสุขมาก ตอนไปเรียนพยาบาลนี่บอกไม่ถูกเลยนะคะว่ามันเหมือนกับเราเราฝันแล้วเราเป็นจริง มันก็เลยทำเราเรามุ่งมั่นนะคะว่าถ้าถ้าฉันได้มีโอกาสฉันจะกลับไปเป็นพยาบาลชุมชนเนี่ยค่ะก็ทำให้จบมาก็ ได้กลับมาที่อำเภอหล่มเก่านะคะก็อยู่สองปีเนี่ยเราถึงได้มีโอกาสย้ายกลับมาบ้านเราอะค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือการที่เราเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว มันทำให้เราเกิดการพัฒนา คือคนทุกคนเป็นครูเราได้หมดนะคะ มันก็เลยทำให้เราตัวเล็กพอเราตัวเล็กเนี่ยรอดเข้าได้กับทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวัฒนธรรมของพยาบาล การเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นพยาบาลเนี่ยมันมีวัฒนธรรมอันหนึ่งก็คือ วัฒนธรรมที่เขาเรียกว่า อยากอยากช่วยคนอื่นมีอะไรให้น้องช่วยไหมคะ มีอะไรให้พี่ช่วยไหมคะ ตั้งแต่ตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีสี่จนกระทั่งจบมาเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่วัฒนธรรมของสายสายสายสาธารณสุขสายพยาบาลเนี่ยเป็นส่วนที่ดีมากๆที่เราสามารถนำมาใช้ได้ มันก็เลยติดตัวคนตลอดนะคะ ในการที่เราจะจะอยู่ในอาชีพที่เขาเรียกว่าให้มันเกิดมืออาชีพจริงๆนะคะ ชีวิตนักเรียนพยาบาลนี่เนาะ ตั้งแต่ปีหนึ่งแหละปีหนึ่งนี้เขาจะให้เราอยู่กับคนไข้ นะคะ ฝึกตั้งแต่ปีหนึ่งเราจะเห็นภาพคนไข้ตลอดเนาะเราช่วยเหลือคนไข้เช็ดตัวคนไข้เขาจะเป็นไปละตามลำดับแล้วจนกระทั่งถึงปีสามจะเริ่มทำคลอดนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องของความเจ็บปวดอ่ะเราจะผจญอย่างนี้ตลอด แล้วก็ปีสี่ปีสี่ก็จะเริ่มออกชุมชน เพราะฉะนั้นเราจะถูกหล่อหลอมสี่ปีเนี่ยในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเนี่ยมาตลอดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการตัดสินใจในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยจะมีรุ่นพี่มีแพทย์มีรับผิดชอบ แต่พอเราจบออกไปแล้ว จบออกไปแล้วนี่เราจะต้องต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ก็ถามว่าภาพเปลี่ยนไปไหมก็เปลี่ยนไปในลักษณะที่เราจะต้องรับผิดชอบมากขึ้นงั้นก็เราก็ต้องปรับเปลี่ยนว่าจะทำยังไงว่าเราเราจบไปเนี่ยอายุยี่สิบกว่าเนี่ยแต่รับผิดชอบคนที่มาเขาเรียกว่า ชาวบ้านหรือคนเจ็บป่วยที่มาหาเราเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่ฝากชีวิตไว้กับพวกเราซึ่งสมัยนั้นก็มีคุณหมอในอำเภอนึงแค่สามคนน่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่เวรบ่ายเวรดึกอย่างนี้ตลอดแล้วตอนนั้นจบไปก็แต่ละอำเภอก็จะมีพยาบาลแค่สี่ห้าคนก็มากที่สุดเนี่ย